อี๊ฟ พุทธิดาอวยพรวันเกิด ต้อย เศรษฐาวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีด้วยรูปที่พ่อเคยเจอแล้วอยากเผาทิ้ง ครบรอบวันคล้ายวันเกิดวันที่ หก พฤศจิกายน อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเต็มของนักแสดงอาวุโส ต้อย เศรษฐา ศิระฉายางานนี้ลูกสาวคนสวย อี๊ฟ พุทธิดา ไม่พลาดที่จะอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อสุดที่รักผ่านข้อความสุดซึ้ง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะแอบแกล้งคุณพ่อเบาๆซะด้วย ทั้งนี้อี๊ฟได้โพสต์ภาพในอดีตของคุณพ่อหนึ่งในนั้นเป็นรูปที่ต้อย เศรษฐา เคยบอกว่าเจอแล้วอยากเผาทิ้งพร้อมเขียนข้อความว่า Happy Birthday the most important guy in my life ปีนี้พ่อ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะ รูปแรกนี้พ่อเคยพูดบนเวทีคอนเสิร์ตว่า พอเจอแล้วถึงกะอยากเผาทิ้ง ไม่รู้ว่าสมัยนั้นโพสต์ได้ยังไงท่าแบบนี้ แถมตัวยังผอมได้ขนาดนั้นอีกด้วย อี๊ฟไปขุดหามาได้จากเน็ตนี่แหละ ไม่ว่าจะยังไงพ่อก็เป็นที่หนึ่งในใจลูกเสมอ พ่อที่เป็นต้นแบบในเรื่องการใช้ชีวิตการสมถะถ่อมตัวแต่มุ่งมั่นและประสบความสำเร็จขยันรับผิดชอบ รักครอบครัวและไม่ให้ร้ายใครรักงานรักแฟนแฟนรักเพื่อนร่วมงานนี่แหละพ่อที่ลูกภูมิใจ ใครก็ว่าอี๊ฟไม่สวยเหมือนแม่หน้าเหมือนพ่อไม่ต้องสวยแบบแม่แค่ดีได้แบบพ่อแม่ก็พอแล้วรักพ่อมากๆนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้พ่อของลูกคุณตาของหลานสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีแต่ความสุขทุกเมื่อเชื่อวันหายจากโรคภัยด้วยเถิด